ย่อ ผมก็มาเก็บตกถุงมือที่ผมไม่ได้สอนเหมือนเดิมเนี่ย ซึ่งก็จะมาสอนรับ Druid Gloves นั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการรับอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ ไปดูกัน อย่างแรกเราต้องมี Alchemist นะครับ
Yes.
ถ้าไม่มีก็ทำไม่ได้ นี่ครับวัตถุดิบแรก Elder Wood นะครับ วัตถุดิบที่สอง Dark Root วัตถุดิบที่สามก็จะเป็น Jade Stone นะ วัตถุดิบที่สี่ก็จะเป็นเจ้าดอกกุหลาบเลือดนะฮะ Blood Rose นะฮะ วัตถุดิบที่ห้าจะเป็น White Wine นะฮะ
Nice.
โอเค แล้วก็มาดูสูตรกันเลยนะฮะ ถ้าใส่สูตรไม่ถูกก็แค่ระเบิดนั่นแหละ โอเค ผมทำการวางหม้อเลยนะฮะ ใส่สูตรตามผมเลย สาม White Wine หนึ่ง Jade Stone นะฮะ ต่อมาก็ หนึ่ง Elder Wood ต่อมาก็ หนึ่ง Blood Rose และก็สุดท้าย หนึ่ง Dark Root เราก็จะได้ potion มาเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ทำการดื่มเลยนะฮะ
Brrr, skibidi. Oh, do, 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 yes, yes.
แล้วก็จะว่าไปยัง Tower Defense Slap Battle Oh my god นะฮะหุยเรากลับไปต้นไม้ว่ะแม่ง โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Tower Defense Slap Battle แล้วนะ ผมจะทำการวางเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกเลย ความจริงคุณสามารถวางได้แบบ Infinity เลยนะครับ นะ ผมก็เลยจะไม่สอนว่ามันเล่นยังไงนะ ก็แค่คุณก็แค่วางตัว Tower แล้วก็อัปเกรด แต่ผมแนะนำว่าอย่าอัปเกรดเลยนะฮะ ให้สแปม พอหลังๆเว็บเนี่ยให้วางเจ้าตัว สี่ร้อยสิบนะ ก็คือตัว Tenzel ที่ใช้ถุงมือ Druid นั่นเองครับ แล้วผมจะทำการ รี gameplay เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย ชนะแล้ว นี่ครับ ผมก็จะได้มาแล้วนะ ความจริงผมเล่นก่อนนั้นนี้ละ ส่วน ยู ดี ซี ก็หมดนานแล้วนะฮะ แล้วก็ return กลับไปนะฮะ ผมจะทำการรีวิว
Ability นะครับคือการปล่อยคลื่นเถาวัลย์นั่นเองนะครับ คือใครที่โดนเนี่ย จะโดน stun ด้วยการโดนเจ้าเถาวัลย์มันรัดเอาไว้นะ เอ้ยถือว่าโกงนะฮะ เอาไว้ใช้ stun ผู้เล่นได้นะ ดูเอาไว้นะครับ ทำการใช้ ability แต่ cooldown มันค่อนข้างจะไม่นานเท่าไหร่เชื่อถึงมือนี้โกงมาก เวลาที่คนโดนเนี่ย จะมี การกระเด็นด้วยนะฮะ เหมือนโดน damage ไปด้วย ถือว่าโคตรโกงเลยนะฮะ แนะนำให้ มาทำถุงมือนี้อย่างเร่งด่วนนะฮะ ถึงแม้จะไม่มีวันหมดก็เถอะนะ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด subscribe ไปละ บาย